ไปดิโอ้โหตันว่ะอุ้ยเฮ้ย the fuck the fuck
เว็บเว็บ
ว่า
มาอะไรนี่หว่า
เออเฮียสินเฉาเฮียโยรู้ไปเอาเลสนู่น
กูโพสเลยกูโพสเลยกูโพสเลยห้าสิบบาทแล้วทำทุกอย่างทำให้กูทุกอย่างซะเดี๋ยวกูลองให้ห้าสิบบาท
แค่แค่แค่เสียตังค์นะเนี่ยนะเสียตังค์ซื้อเครื่องเองแล้วก็เสีย
ฮะ
เวนล้านหนึ่งเลยเหรอ
ตังค์ห้าสิบบาท
เนี่ย
แล้วก็ซื้อคีย์แค่นั้นนะ
สิ่งที่มึงต้องเสียตังค์คือมึงเสียตังค์อ่าเสียตังค์ซื้อจอ
อืม
เมฆ
อ่ะแล้วก็เสียแล้วก็เสียตังค์รับทำแล้วก็เสียตังค์ซื้อสคริปต์ไป
เวนเราล้านเวนเราล้านเจ็ดเลยวะเวนเราล้านเจ็ดเลยวะเพื่อน
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองเหมือนเดิมเดี๋ยวกูลองให้ห้าห้าสิบบาทเองไม่
พันหนึ่งได้สิบจอ
เวน
ถึงมันหกร้อย
เวน เวนเราล้านเจ็ดวะเมฆ
ถ้ามันเล่นเก่งมันคงขึ้นแรงสูงไปแล้ว
อ่ะแปดร้อยอ่ะแปดร้อย
อืมมัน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 แค่ประมาณเจ็ดร้อยเอง
เอาค่าสคริปต์ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยทำไมกูเจอเมาซาฮาวะคุย
โอ้ my god
ค่าสคริปต์ร้อยห้าสิบค่าทำห้าสิบค่าจอหกร้อยอ่ะก็แปดร้อย
ไม่ค่าทำเรียนรู้เองก็ได้เว้ย
จ้างเลยว่ะห้าสิบบาทเอง
แต่จ้างดีกว่าเดี๋ยวกูลองก่อนห้าสิบบาทเองสิบจอก็โอเคละสำหรับกูละสิบจอโอเคละ
ขี้เกียจมานั่ง มันฝืนได้อีกเหรอวะ
ได้ เอส วี พี ทำได้ไม่จำกัดกูคุยกับคนที่เขาจ้าง ยู จี โฟนกูอะเขาบอกว่ามีคนทำเยอะ
ฮะเขาได้ไม่จำกัดคือเหี้ยอะไร
ไม่จำกัดทำได้เรื่อยๆอ่ะแต่ว่าจอจอมันจะเต็มไงจอแบบหน้าหน้าจอ ยู จี โฟน มันจะเต็มอ่ะ
มันเปิดได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะแรงเหี้ยแรงไม่จำกัดนี่คือไม่จำกัดคืออะไรร้อยจอสิบพันจอเนี่ย
แน่นอนดิ ใช่ถ้ามันทำได้มันก็ทำเลย
ฮะมันเวอร์ไปเปล่าวะ
มันไม่เวอร์มันมันมันไม่เวอร์ก็บอกอยู่เราบอกมันไม่ได้กินทรัพยากรเครื่อง
กูยิงช้าไปเหรอ
ไม่แล้วเครื่องมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอเครื่องมันสเปคอะไรอ่ะ
แรงดิ
สิบห้าเองเพิ่มอีกแค่ห้าจอเป็นไรไป
ขี้เกียจนั่งใส่รหัสเพื่อนสิบขอสิบจอพอ
แค่ใส่แล้ว แต่มึงโอ้ยขี้เกียจใส่รหัสเฉยๆเองเขาไม่ใส่ให้หรอ
เอาเขาไม่แฮกรหัสเราดิทั้งนั้นอ่ะมึงโง่ไหมเนี่ยน้อง
ถ้าแบบดีจอยแบบมีคุกกี้ไม่ทำให้หรอ
คนทำมันก็แฮกรหัสเราดิ
ก็แบบใช้คุกกี้อะนะ
มันไม่ได้ใช้คุกกี้อะเดี๋ยวมันใช้อะไรไม่รู้มันเป็นโปรแกรมอะไรดำๆ ซี เอ็ม ดี อ่ะ
มันดำเหมือนกันก็เหมือนกันเนี่ยทีมดีเหมือนกัน
เออใช่ก็อันเดียวกันแหละ
นี่ก็ใช้คุกกี้ได้เหมือนกันมันก็เข้าให้อัตโนมัติเลย
ดูก่อนหาก่อน
โถูกไหมก็คุ้มอ่ะ
คุ้มดิมีคนเปิดยี่สิบจอเอาดิเอาให้ได้ดิเอาให้ได้ดิกูมาเหมือนกัน โอ้ย อ้าวไม่เอาต่อเหรอ
ต่อเดี๋ย เอ้า
นี่นั่นเลือดเลือดน้อยยังจะเข้าอีก
โอ้ยเหี้ยแพ้ไปเหรอวะ
โนวานา
ต้องแฟดเลยอะไอ้เหี้ย
คอมมาก็ตึง ไม่ใช่ ยู จี โฟร์ ไม่มาเปลี่ยนชีวิตเกินงั้นอ่ะไอ้แค่กูงงเลย
เจ้าของ Game กลับมาแล้วบอกว่าฉันดำ
แม่งกดมาแบบกะชนะกูเลยอะ
หืม ไม่เป็นไรวะ
ไอ้ส้นตีนโดนซะ
นี่ไง มึงหลอดปะไม่ระวังไอ้ลูกน้องมันบังนะเว้ย ไอ้มันจะสวนมึงแล้วนะ เรียบร้อยทีเดียว เจ๊
ไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ยถ้ามึงติแต่แรกจบแล้วแม่งรอตัวเองจะตายก่อนค่อยติ ไอ้พวกที่แบบว่าใกล้ใกล้ตายแล้วเพิ่งกดแฟด พวกเหี้ยเนี่ยโง่ เฮ้ยเหี้ยแจ็คมา
ถ้าสมมติมันดูดตอนที่มึง skill หนึ่งน้ำอ่ะ
ยาโอ้โหที่เสาตายเหี้ย
นั่นแหละ
กูไม่มีมานาแล้วอะ
แจ็คไปนะเว็บได้ปุ๊บกลับเลยนะ ได้อยู่ตรงนี้ล่าสุด เอ้เกมนี้คือต้องเป็นมึงเท่านั้นอ่ะ only เลยมึงแบบมึง only อ่ะ
มานาหมดไอ้เหี้ย
แล้วก็ออก คิว เอ เอส มาด้วยนะไม่งั้นมึงไม่ได้เล่นหรอกเกมเนี้ย
<laughs>
จริงนะ คิว เอส ถูกกว่าเติมเองนะ
แอดไม่เห็นแต่มาที่แอดมินมันพิมพ์
อืม
มันคงไม่มาแบบดันมาหากูหรอกมั้ง เงี้ยนเกิน มาแล้วเว็บมาซาฮามาแล้ว แจ็คมาแล้วยังไงดี
แจ็คไม่มีอันติแจ็คไม่มีอันติ เรียบร้อย ไม่เหมือนที่คิดไว้นี่หว่า
โอ้โหถึกมากถึกมาก
เฮ้ยกูว่าไหวนะ
โอ้โหนิดเดียว
ตูมโอ้โห ขอโทษว่ะพยายามแล้ว
สวยแล้ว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 
เอ้ยแม่งเบาเกิน
โอ้ my god
เมื่อกี้ติดติดลูเดนมึงน่าจะรอดแบบน่าจะลูเดนคูลดาว
ไอ้ไอ้
แล้วพรุ่งนี้ไปกี่โมงอ่ะ
อืม มึงอยากเล่นพร้อมกันไหมหรือไม่จำเป็น
หึคือมึงจะไปทิ้งกูไว้ก่อนถูกไหม
ฮะ
พูดแบบนี้มึงจะทิ้งกูก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่เหมือนว่า ไม่มันคือมีมีกูต้องไปรับมึงก่อนอยู่แล้วเข้าใจปะ
มึงก็รับกูแล้วก็ไปรับแฟนมึงเลยมึงจะได้ไม่ต้องขับไปขับมา
ไอ้น็อตจะเข้าต่อปะเนี่ยน็อต
ก็ใช่ไงเพราะงั้นมันก็จะมาถึงถึงยิมประมาณสี่โมงครึ่ง
มาไม่มีปัญหา
แล้วคนอื่นอ่ะซิมอนนะมอนถึงกี่โมง
มันมันกลับเร็วไม่ใช่เหรอหรือเปล่า
ครับ
ใครเรียกกูวะ
ไม่มีคิดเอง
ใช่
เมฆ
กูเห็นแล้วเว็บแต่ว่าอันนึง
ทอมเคนโดนกูทุบ
ไม่เดี๋ยว
ดึง ดึง
เอาปลุกทำไมอ่ะ โอ้ถ้าไม่ปลุกเมื่อกี้กูน่าจะได้ไปแล้วเอาดูเดิมโดน skill กู มึงเอาโล่มันออกนี่ขอร้องว่ะเวยหัวร้อนแล้ว
เออโทรด้วยนะโทรด้วยนะ ไปนอนพักก่อนเนี่ยปวดหัว
เป็นเกย์เปล่า
นอนน้อย อ๋อ
ไปนอนที่นู่นดิไม่นอนตอนขับรถก็ได้นะกูว่าโอเคเลย
เออว่ะมีเทสลาต้องขับต้องสักนิดนึง
เออ นอนตอนขับรถอ่ะอาจจะแบบนอนยาวเลยก็ได้ตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
มันเปิดไงว่าจบไว้ไงนิดนึง
ไม่ใช่สัตว์กูบอกมาถึงนอนตอนขับรถ ไอสัตว์บังสหาโดนกูหลับไปดิ เอาใครปลุกอีกแล้วไอ้ควย นี่พ่อตายเหรอปลุกอยู่ได้
ยังไงดียังไงดี Game มาเปลี่ยนไหม Game มาเปลี่ยนไหมหึ
อ่ะผลักออกอีกแล้ว เฮ้ยน้องเฮ้ยก็ไม่ไม่ได้ไงเป็นปะเนี่ย เฮ้ยมึงมึงตีคนเดียวไปเลยเดี๋ยวกูไปตีมังกร ไม่โดน the fuck
ไหวป่ะตีมังกรอะ
ไหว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  ไม่ไหวละไหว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 เป้าเลยเป้าเลยเป้าเลยกูทำได้เพื่อมึง ถึงกูจะไม่มีมานาก็เถอะ กูไม่มี skill mana แต่ได้อยู่อ่ะ มึงมาล้านมามึงมาล้านมา อ่ะกูกับตอนจูเสิร์ฟไปให้แล้ว เอาเร็วเลยฟาร์มฟาร์มแย่งกูเลย
ของตันละ ได้คิดได้ไอ้นี่ละ
มันมันตีง่ายจังวะ
ดูดไปแล้วดูดไปแล้ว
เรียบร้อยสวย อุ้ย อุ้ย เอาตัวหลังก็ได้อุ้ย อุ้ยเฮีย you can see you can see my sister แล้วไปเก็บสแต็กต่อเลยจังหวะนี้ใครจะอยู่มึงอยู่เลย
พันหนึ่งละ
สับเท่าไหร่เลยวะพันห้าถึงปะ
สับคีบเหรอ
อืม
เดี๋ยวดูให้
รวมกับซันเดตอะ
พันสี่
ดูป้อมเลยสามทีหนึ่ง
เก้าร้อย
สอง สาม หายเลย ปอนอยู่ปะวะไม่อยู่ด้วย พวกกูดอกสัญญาด้วยวะอ๋อแป้งสองชิ้นเลย เอาได้นะเพราะว่าเรามีสองฝั่งอะ ถ้าไม่เว็บได้ไอเวนก็ได้อะมันต้องโอเคมันเกิดหมดแล้วนี่หว่า กูกำลังไปเพื่อน มาซาเมียติ นี่อ่ะ คิว เอส เอส เลยดิ โอ้โดนตันว่ะอุ้ย เฮ้ย the fuck the fuck
โอ้โห โอ้โหลูเซียนมา ถอยเลยไหม
โอ้แล้วออกไอ้นี่มาแล้ว อะไรนะ ชีวิตอันใหญ่อะไม่ได้ดูดเลือดเนี่ย
เมฆ skill หาย skill หายแล้วเนี่ย
จริงป่ะ
เออแต่เวนจะตายแล้ว
โดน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  ตายได้เหี้ย ปลุกเลยปลุกเลยปลุกเลย อืมคือไม่โดนวะโทษวะ
มึงดูลูเซียนยิงกูตายกี่โมงอะ เจอกูออกชิ้นเดียวจบ
เว็บเว็บเว็บโอ้โหกูตาบอดเปล่าวะ
The fuck โดนได้ไงเนี่ย
จบเลยได้ป่ะจบเลยได้ป่ะเน้นเราเน้นเราเราเน้นแค่ป้อมได้ป่ะเน้นแค่ป้อมได้ป่ะ
เมฆเลือดเต็มละ
โดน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  มึงจอดทำไรวะ เฮ้ยกูไม่มีอะไรช่วยมึงแล้วว่ะถอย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 ก่อนไหมเดี๋ยวยังไงดี หรือมึงจะเข้าไปหามัน ฮะ จบไปจบไปแค่นั้นแหละจบไปแค่นั้นอย่างนี้จบเลย
จบไม่ได้ ถอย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 
ตีตีตีเอา stack ไปเอาให้หมดเลยเฮียมีเฮียอะไรเอา stack ให้หมด
ได้ปะเมก
อย่างนี้อย่างนี้เราเราเราก็ได้ฟรีดิมังกรอ่ะ เพราะว่าแจ็คอยู่ล่าง เอ้าทำไมเป็นกูวะ
มึงสมัยลาดเหรอ
ไม่ใช่ ไม่มีด้วยซ้ำสมัยอ่ะ ไปบนไหม อุ้ยถ้าโดนนะมึงเกมจบแล้ว อ่ะเอาอเลยไปจบ skill E ให้หน่อยนะไอ้มาสฮา
เออ เรียบร้อยแล้ว
หลับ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 โดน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 
เป็นผักอีกเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยผลักอีกแล้วไอ้เหี้ยเออผลักทำไม
นี่ไงลูเซียนเหรอ
นี่อย่าหายดิ
นี่เหรอ ทำไมมันทำไมเฮียมันทำไม มันทำไม
เหี้ยบ้าไปแล้วเอาเดี๋ยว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 
อืมอืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลับกูหลับกูหลับ โดนโดนโดนหลับโดน ไอ้เหี้ย <laughs> บ้าเกิน
In my room took off your mans. I heard that was your top shot. I got big much on my pants and my shirt, Balenciaga. My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.